สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณนิดหน่อย ผู้จัดการคอกแดนดอกบัวนะคะ แดนดอกบัว trd นะคะ ที่เขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้ จะมารีวิวน้องหมานะคะ น้องหมาสีสวาดนะคะ วันนี้น้อง คลอดแล้วนะคะ แม่ไข่มุกนะคะ ตุ้ยนุ้ยมากเลยนะคะ ท้องใหญ่ๆเมื่อวานนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ เกิดวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 นะคะ เราจะมาดูกันว่า เด็กๆของเรามีกี่ตัวนะคะ น่ารักมาก นอนในกะละมังนะคะ สำหรับหลายๆท่านที่ทักทายเข้ามานะคะ ทายว่าน้องหมาเรา จะออกมากี่ตัวนะคะ วันนี้ขออนุญาตโชว์อานก่อนนะคะ อานสวยมากนะคะ อานโบลิ่ง อานสวยมาก ขนก็จะเป็นแบบ ขนสองชั้นนะคะ ตัวนี้มาทายกันว่าตัวเมียหรือตัวผู้ อันนั้นแอน ตัวเมียนะคะ เพิ่งจะคลอดไม่กี่ชั่วโมงนี้นะคะ หัวโตๆตัวเมียแล้วหนึ่งนะคะ ตัวเมียหนึ่ง นอนลงไปก่อนลูก ต่อไปนะคะ ตัวที่สองนะคะ โชว์อานก่อนค่ะ อันนี้ก็ขนสองชั้นนะคะ หัวโตเหมือนกัน เราก็จะมาดูว่าเป็นตัวเมียหรือตัวผู้นะคะ ผู้ชาย ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ จุ๊บคุณแม่หน่อย <laughs> คุณแม่ก็จะนั่งเฝ้านะคะ ต่อไป จะจำได้ไหมเนาะหยิบตัวไหนก่อน ต่อไปนะคะ ดูอานนะคะ ขนสองชั้น แล้วก็ ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ มองกล้องหน่อย ตอนนี้กำลังหานมนะคะ สามตัวแล้ว ต่อไปตัวนี้หัวโตมาก ตัวโตตัวโต ระวังระวังลูกระวังลูก ตัวนี้อานสวย เหมือนจะเป็นอานสอน ขนก็ ขนก็สวยนะคะหัวโตโต ตัวเมียค่ะแต่ว่าตัวโตมาก ก่อนจะอุ้มต้องล้างมือด้วยสบู่ก่อนนะคะ เพื่อความสะอาดของเด็กๆสุขอนามัยนะคะ ต่อไป <laughs> ตัวนี้ โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้ยหิว <laughs> หิวนมแล้ว นี่ก็ขนสองชั้น หัวก็จะโตโต สวัสดีค่ะ หนูเป็นผู้หญิงค่ะ หนูเป็นผู้หญิงนะคะ อันนี้นอนอย่างเดียว นี่นอนอย่างเดียวนะคะ หานมแล้ว ขนสองชั้นนะคะตัวนี้ตัวเมียนะคะ หลายท่านก็ทักทายเข้ามาถูกนะคะว่าจะได้9ตัวนะคะ แม่ไข่มุกนี้จะลูกดกมาก เยอะสุดก็12ตัว เหนื่อยไหมคะ คลอดลูกเหนื่อยไหมคะ <laughs> เหนื่อยไหมคะ เขาจะไม่หวงลูกนะคะก็จะให้อุ้มได้ตัวเมียนะคะ จมูกแดงๆจมูกแดงๆนอนลงไป เดี๋ยวจะให้ดูดนมแม่นะใจเย็นๆ ตัวนี้ตัวโตมากตัวผู้นะคะ นี่พี่ใหญ่ขนก็สวย อ่าน ตัวโตมากหัวโตโต ตอนนี้กำลังหิวนม ต่อไป อันนี้ก็ตัวผู้นะคะ ตัวผู้มี3ตัวนะคะ คอกนี้ได้ตัวเมีย6ตัว ถ้าเหมือนแม่ก็จะขนเยอะๆหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าขนเยอะก็ดูแลง่าย ตัวนี้เอาอย่าง ตัวนี้ก็ตัวโตมาก ตัวนี้นึกว่าจะเป็นตัวผู้นะคะ แต่เป็นตัวเมีย ดูอานสวยมาก สวยมากเลย โอ้ ตัวเมีย ตัวโตมากเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวโตมากให้จุ๊บหน่อยนะ เอาไปนอนบนห้องด้วยได้ไหมคะ น่ารักน่ารักน่ารัก เดี๋ยวค่อยให้ลูกดูดนมนะคะ คุณไข่มุกนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวเมียเอายังตัวนี้อันนี้ตัวนี้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นมคัดเต้าเหรอคะ น่ะอย่าเลียลูกแรงสิคะ หิวแล้วหิวแล้วตัวผู้นะคะ ตัวนี้ตัวผู้ ไม่รู้ตัวไหนยังไม่อุ้มขึ้นมาบ้างนะคะ <laughs> เดี๋ยวได้กินนมลูกเดี๋ยวได้ดูดนมเดี๋ยวได้ดูดนมนะคะ อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้ครับ หางก็จะสมบูรณ์หมดทุกตัวเลยนะคะ ตรวจสอบแล้ว หางก็จะสวยมาก อู้ตัวนี้มีขวัญด้วย โอ้ยหิวนมแล้วนี่ เอามาลูกมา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  เดี๋ยวให้กินนมเดี๋ยวให้กินนมตัวนี้ตัวเมียดูแล้วดูแล้วตัวนี้ ขอโชว์ลูกหน่อยขอโชว์ลูกหน่อย ไม่เอาไปไหนหรอกขอโชว์ลูกหน่อย ทำความสะอาดให้ลูก เลี้ยงลูกเก่งนะ คลอดเองเลยไม่ได้ไปช่วยคลอดเลย คลอดเองในคอกเลย ตื่นขึ้นมาก็เจอ6ตัวแล้ว คลอดตอนกลางวันด้วย แสดงว่าแข็งแรง เนี่ยคลอดลูกตอนกลางวันเหมือนคนเลยนะ ถ้าเป็นคน มันก็จะโฉลกดีนะคลอดลูกตอนกลางวันนะ เกิดวันจันทร์เสน่ห์แรงอีกต่างหาก นะ เสน่ห์แรงนะ เดี๋ยวได้กินนมลูก ส่วนมากก็จะเป็นอานโบลิ่ง ตัวไหนยังไม่โชว์บ้างเนาะ ตัวไหนเนาะ สาวสวย สาวสวยตัวเล็ก โชว์แล้วโชว์แล้วโอ้ยไม่เอาลูกไปไหนหรอก อ้าว น่าจะหิวนมแล้วนะคะ จะหิวนมแล้ว ตัวนี้เอาเลียสะดือให้ลูกหน่อย เนี่ยลูกเนี่ยลูกอ่ะ เลียให้ลูกหน่อย อันนี้โชว์แล้ว ตามความน่ารักของเด็กๆไทยหลังอานสีสวาทที่คอกแดนดอกบัวได้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวนะคะแดนดอกบัว trd สำหรับคลิปนี้นะคะ คงจะต้องอัปเดตเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะนำความน่ารักของเด็กๆพัฒนาการของเด็กๆคอกนี้ มาให้ทุกท่านรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ